สวัสดีค่ะ อ่า หนูเด็ก เด็กชายธีรพงษ์จันทวงศ์ค่ะ แต่ชื่อในอนาคตชื่ออืมฤทัยปริยานะคะ วันนี้จะมาบอกความรู้สึกในการเรียนวิชา ไอ เอส นะคะ วิชา ไอ เอส เป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะปวดหัว เรื่องการทำให้ถูกต้อง ทำให้ถูกกฎไอ้ทำให้ถูกกฎ มันยากมาก และมันเหนื่อยมาก การทำงานของเราอะมีหลายแบบที่เราไม่ค่อยเข้าใจกับเพื่อน มันปวดหัว ปวดใจ มันอาจจะทะเลาะกันบ้างแถมมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะมาก มากมายทำให้รู้สึกว่า ทำทำไม ทำไปแล้วเราได้อะไร แต่สิ่งที่ตอบรับกลับมาคือ เราต้องแก้งาน แก้งาน แล้วก็แก้งาน หนูรู้สึกว่าถ้าเราต้องแก้งานเยอะขนาดนี้ มันไม่ควรมีวิชานี้อยู่ค่ะ แต่ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะมีอาจารย์ที่ค่อนข้างที่จะน่ารักนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใช่ค่ะนิดเดียวเท่านั้นเลย แล้วหนูก็มีเพื่อนที่น่ารัก เช่นราดาที่ช่วยให้กำลังใจช่วยขำเวลาทำอะไร มีมิวก็ช่วยดู ดูเท่านั้น ออมก็ช่วยแก้ปัญหานิดหน่อย แก้มก็ช่วยทำปัญหาแต่ทุกคนน่ารักมากเพราะทุกคนคือเพื่อนฟิล์มฟิล์มดีใจที่ได้มีเพื่อนแบบนี้ แต่ก็ดีใจเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ความรู้สึกเราก็มีความสุขที่ได้ทำวิชา ไอ เอส มีความสุขที่เราได้เริ่มทำแต่เราไม่รู้สึกว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้เลยเพราะเราเพราะยังไงเราก็เรียนเอาหลักสูตรนานาชาติอยู่ดี แต่ก็มีความสุขเนาะอืมความสุขแบบของดาราสาวคือดาราสาวมีความสุขที่อัดมาพูดเนี่ยเพราะโดนบังคับขืนใจทั้งที่ตัวเองอะไม่อยากจะทำเลยเพราะตัวเองเหนื่อยมากเพราะตัวเองแบบปวดหัวเป็นไข้เป็นแบบต้องออกอีเวนต์เยอะแต่ก็มีความสุขในการทำไม่รู้ว่าเพื่อนจะเข้าใจอะไรหรือเปล่าแต่เราก็เข้าใจนะว่ามันเป็นวิชาเนาะอาจารย์ก็บ่นบ่นทำไมเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าขี้บ่นแต่เลือดกรุ๊ปบีเขาอะต้องเป็นคนสวยน่ารักใจดีแบบเก่งเก่งเก่งอ่อมก็เนาะคนเลือดกรุ๊ปโอมันก็มีปัญหาบ่อยทำให้เรามีเออมีความสุขแต่ก็น่ารักนะจ๊ะยีอู้จุ๊บจุ๊บ